บาทสองพี่น้อง เป็นจั่งใด โอ้ บาทสองสวดเลยครับ โอ้ย สวดๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ บาทนี้แม่ จังเลยครับ จังบักสังเลยครับ เอา หมกที่สองครับพี่น้อง หมกที่สอง มีแต่ปลาซิวอ้อยต้อยได้บัดทีนี้ โอ้ ถือว่าได้หลายได้สองหมกใหญ่ๆ เนาะ
บ่ยกโดนด้วยนะ
ตัวปลากระแยงตัวนี้ โอ้ แยง
หอม
หมกผักกระแยง ปลาติดกระแซ่บแท้ แต่ว่ากินบ่ได้หรอกว่า
ซิมบ่
บ่ เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีอยู่หนองแซงครับพี่น้อง บรรยากาศตอนกลางวันนะครับ ครับพี่น้อง วันนี้สิมายกยอปลาซิวครับพี่น้อง น้ำไหลอยู่ครับ น้ำไหลอยู่หม่องเก่าหม่องเดิมแล้วพี่น้อง เอาเบิ่งบรรยากาศครับ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศ อันนี้เฮาก็วางไว้คราวหนึ่งแล้วครับ วางไว้คราวหนึ่งแล้ว อุ้ย อุ้ย
เต้นหนี
โอ้ มันเต้นหนี เอา บาทแรกกะสี่ห้าตัว เอา รอลุ้นต่อไป บาทสองพี่น้อง เป็นจั่งใด โอ้ บาทสองสวดเลยครับ โอ้ย สวดๆ เลยครับพี่น้อง บาทสอง บาทสอง เอา บาทสองหมก 20 บาทครับ เอาลงปะ เอ้ย 20 บาทเลยพี่น้อง เบิ่งตัวปลาซิว เป็นจั่งใด
ซิวรุ่นกลาง
เอา เอา เออ เอา ตื่มกันครับ ตื่มกัน ตื่มกัน บ่พอ 5 นาทีซ้ำเด้
สิมา 5 นาทีหยังเป็นนาที
นาทีเดียว เอา ตื่มกัน โค โอ้ บ่ปานใด บ่ปานใด ก็ได้อยู่ครับ บาดถืกบาดบ่ครับ ตื่มกัน เอาพี่น้อง ลุ้น โคล บ่ปานใดครับพี่น้อง บ่ปานใด โอ้ มันสิตื่นไวว่าแท้ปลานี่ บ่ได้หลายพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวน้อย เอา ลองย้ายหม่องดู เปลี่ยนทางดู เป็นได เปลี่ยนหม่องเปลี่ยนทางแล้วพี่น้อง เปลี่ยนทางเป็นได โอ้ ส่งเข้าท่าอยู่ เปลี่ยนทาง <laughs> ปลากับของ
สิเข้าท่าจักบาท
<laughs> ปลากับของนี่ ปลาซิวก็ได้อยู่ แต่ว่ามันเป็นสะดุ้งน้อยเนาะ ปลาใหญ่ ปลาตัวใหญ่กว่านี้คือสิบ่อยู่ดอก ยกบ่ทันมันดอก โดด โอ้โห ส่งตัวใหญ่อยู่ ได้จักหมกกะสิกลับแล้วเนาะ เบิ่ง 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 มันคือลอยคือยังมันสิตุยนี่เนาะ
น่ะ มันไปมันถอย
เออ มันถอยแล้ว เอา เอา โอ้ย บ่ทันมันดอก โอ้ บัดนี้แหม
ไฟอยู่เด้อล่ะ
โอ้ โคบ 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 น้ำมันไหลเนาะ เอา ยกปลาซิวน้ำแดง <laughs> น้ำไหลเข้าหนองแซงครับ น้ำไฮ่นา ฝนตกแฮง โอ้ บาดนี้แหม จังเลยครับ จังบักสังเลยครับ เอ้ย ปลาขาวตัวหนึ่งติ ปลาหน้าตัวหนึ่ง โอ้ บาดละหมกเด้นี่ ลองดู ลองดู เอา เท อุ้ย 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 ปลาสะทงมาแล้ว <laughs> อย่าจื้อ เรียบร้อยแล้วครับ ปลาสะทง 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 คาวแต่ว่าแซ่บ
แล้วบ่คาวเด้อ
คาวแต่ว่าแซ่บ
มีแต่หอม
ลอยในถังนี่ละ ได้อยู่พี่น้อง ตัวน้อย
ตัวน้อย มันสิมาเป็นบาดเนาะ
มาเป็นบาด
บาดใหญ่บาดน้อย
ซุ่มตัวใหญ่คาสะดุ้ง หัวสะดุ้ง เอ้า ไม่ ส่งเต้นอยู่ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่บ่หลาย ได้ตัวใหญ่แต่ไม่เยอะ ได้อยู่ บ่ได้หลาย
บาดนี้ก็คือจั่งปลา
ซิวเกี่ยว ซิวเกี่ยว
แล้วแต่ยี่ห้อตัวนี้
มีอยู่ มีอยู่ แต่ว่าบ่เยอะ บ่เยอะ เยอะเท่าไหร่ โอ้ ติดสะดุ้ง <laughs> โอ้ โอเคอยู่ครับพี่น้อง บาดนี้ก็ตัวใหญ่ แต่ว่าบ่ได้หลายก็ มันออกคือติละจังซั่น หัวซุปตา เอ้า หัวซุป ตัวน้อยพี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่หมกใส่กัน โอ้ ลมเย็น สวยคือลมแรงเนาะ บัดทีนี้เนาะ ลมแรงคือลมหนัก อันฝนเนาะ บัดทีนี้
สิแล้งละ
เออ มันสิแล้ง มันตกคักๆ เอ้า เฮาก็สิไปหมกทะลับปลาซิวทะลับพี่น้อง บัดทีนี้ ได้หมก ได้หมกอยู่ดอก หมกกินใหม่ๆ หมกใส่กัน ปลาน้อยเฮามื้อนั้นหมกใส่ อยากให้มันหลายๆ ใส่กัน ผลงานปลาซิวมื้อนี้ หมกปลาซิวยามเว็น ได้มายามใดบ่ได้หมกพร้อมจักเทื่อ บัดนี้สิได้หมกพร้อมแล้วปลาซิวบัดนี้ <laughs> เอาปลา เอาของออกเด้อ หมกแต่ปลาซิว
เอาแต่ปลาซิวนี่แหละ
ปิ้งปลาซะก่อน เนี่ยพี่น้อง ปลาซิว
ได้หมกอยู่ดอก
โอ้ หมกใหญ่บ่ได้ บ่น้อยเด้นี่ เอ้า ครับ เราจั่งหมกนำกัน ใส่เครื่องปรุงใส่หยัง พี่น้อง ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย เฮาก็สิตักใส่หมกแล้วพี่น้อง สิเฮ็ดจักหมก
ว่าสิเฮ็ดสอง
สองหมก ใส่ผักอีตู่กับผักขะแยงบ่ หมกกินได้ไหมพี่น้องเนาะ บ่าย 2
ให้มีจักเทื่อเนี่ย
เออ
ใหม่ๆ นี่
ยามใดก็จนว่าได้ใส่ตู้เย็นแม่นบ่ อดเอาได้ล่ะ ได้เวลาจักนาที
ใช้เวลาบ่โดนดอก
ใส่ผักอีตู่ที่นี่ เอา หมกที่สองครับพี่น้อง หมกที่สอง มีแต่ปลาซิวอ้อยต้อยได้บัดทีนี้ โอ้ ถือว่าได้หลายได้สองหมกใหญ่ๆ เนาะ
บ่ได้ยกโดนเด้อเนาะ
ถือว่าได้หลายอยู่ หมกนี่ก็สิใส่ทั้งผักอีตู่ทั้งผักขะแยงเลยติ
บ่
นี่ใส่ผักขะแยง
ใส่แต่ผักขะแยง
แม่นบ่ น่าสิใส่เบิดเนาะ อีตู่บ่หั่นเนาะ
มันก็หลายแล้วเนาะ
ใส่ขะแยง โอ้ย ตำดังทวนโลด โอ้ มันใหญ่โพดตัวนี้ <laughs> ไป หมกแล้วก็ไปค้างไฟพี่น้องพุ้นละ ก็ตะเบิ่งตอนบัดสุดท้ายพุ้นละ สุกหอม มันสิหอม มันสิเป็นตากินส่ำใด สุกแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกัน หมกใดเป็นหมกใด
สุกบ่สุกก็สุก
โอ้ อันนี้สิมันผักอีตู่ หรือว่ากะแยงตัวนี้ โอ้ กะแยง
หอม หอม
หมกผักกะแยง ปลาติดกะแซ่บแท้ แต่ว่ากินบ่ได้หรอกว่า
ซิมบ่
บ่ นี่กินผักอีตู่ดีกว่า แต่ว่าแนวตักคนละอันเด้อ อย่ามาตักใส่กันเด้อ
เอา คือสิว่า
ละ เอาละ เบิ่งผักอีตู่ขึ้น เบิ่งหมกผักอีตู่บัดนี้ โอ้ โอ้ ตู่ก็เป็นตาแซ่บ เสียดายน้ำนี่เฮ็ดมันเหี่ย
น้ำนัวเด้อนะ
น้ำนัว โอ้ สิได้กินหมกปลาซิวแซ่บๆ ตัวน้องสิ โอ้ย จนว่าบ่าย 2 43 นาที ข้าวสวย ข้าวสวย สวยอีหลี
สวยแรง
เอาละ มาเด้อ เอามาเด้อ ทีนี้ ข้าวนำกัน เอาจานนั้นมา หนึ่งหมก อันนี้ใส่ผักอีตู่ นี่ใส่ผักกะแยง เป็นตาแซ่บคือกันเบิดนั่นล่ะวะ เอา มันก็มาไวแต่แมงวันก็ได้ มาพี่น้อง มา มา กินข้าวนำกัน